จากทรูออนไลน์มอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะในทุกๆสัปดาห์กันนะครับกติกาก็เช่นเดิมครับผู้แข่งขันทั้งสองท่านจะมาอยู่ตรงนี้
เนี่ยชัวร์เลย
พร้อมกับค้นหาข้อมูลผ่านทาง Ultra High Speed Internet จาก True Online ครับ หาคำตอบและภาพประกอบให้ถูกต้อง
แหมตีนเธอเนี่ยดำ ดำแล้วโชว์ซะ
ส่งเข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับใครตอบถูกต้องแล้วก็วันนี้
ว้ายดูหย่องแย่งนมลูกสิ โบนัสขึ้นมาดูเร็วแม่แย่งกินนมใหญ่ละนี่โบนัส
ดูโบนัสมันกัดกล้อง
ก่อนและคุณ
ไอ้โบนัสเริ่มขึ้นมาแล้ว
กัดกล้อง
ดูหย่องเขาจับขวดนมไม่เหมือนคนเป๊ะเลยอ่ะ
ครับก็เชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดอีกหนึ่งจังหวัด
เอาจะดูดก็ดูดลูก
ถ้ำที่เป็นจุดเด่นของอุทยานแห่งชาติ
แย่งลูกดูดนมเหรอ
เป็นไรน้องเพลิน
ลำคลองงูที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้น
เข้ามามา
ไหนแย่งนมหนูเหรอแม่นี่นี่จัดการซะแย่งนมเหรอนี่นี่
ตอบมา
นี่
ปลายภาพมาด้วยนะ
จัดการซะแย่งนมใช่ไหมนี่
ทั้งสองคนบอกว่า
นี่นี่
มาแล้วพร้อมกันเลยมา
กัดเลยกัดเลยกัดเลยนั่น
นกไปส่งมันไป
ก่อนครับผมและคำตอบว่า ถ้ำที่เป็นจุดเด่นของ
คนขี้เกียจ
ไอ้อ้วน
ลำคลองงูที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นได้แก่ถ้ำ
อุ้ย
เสาหินถูกต้องครับ
เอ๊ะนมหายไปไหนนี่ เจอไหมลูกขวดนมหายไปไหน ดูสิ นั่นไงเอาไม่ได้เอาให้หน่อย นี่ใช่เปล่าที่เธอหานั่นไงล่ะ
เวทีพิธีกรและมีชื่อเสียงเพราะคนอีสาน
จัดการซะ กระดกเลยลูก
วันนี้เลยอยากจะทำ
อูดนั่นนี่
พูดถึงความสามารถใน
ลูกก็ยังไม่อดนมแม่ก็ยังไม่อดนมนะเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไม่ป้อนแล้วกินเอาเอง พอดีจุกนมลูกขาดหมดหย่องเอ้ยไอ้เน่าเหมอ